ในกระเป๋า snare มีอันเนี้ย กับอันเนี้ย เอาไว้ทำอะไร เปิดกระเป๋า snare มานะครับ เพื่อนๆจะเห็น ปึ๊บฟองน้ำ2ชิ้น ชิ้นแรกเป็นทรงยาวๆอย่างนี้ ชิ้นที่2จะเป็นวงกลม นี่นะครับ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ นี่ขอวาง snare ก่อน วันนี้ถือมือนึงถ่ายมือนึงนะ ภาพมันอาจจะเคลื่อนไหวนิดนึงนะครับ เราก็ อ๋อลืมบอก snare มันบางใช่ไหม นี่มัน3นิ้วเอง แล้วก็ ถ้าเราปิดไปอย่างเงี้ย จริงๆมันก็ได้แหละ ใช่ป่ะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่เพื่อความ ให้มันแบบว่าพอดีแบบแน่นๆนะ ไม่โยกไปโยกมา เราก็มีนี้วางข้างบนให้ วางตรงนี้ดีกว่า หรือใครอยากวางข้างล่าง snare ก็ได้นะครับ มาบ เรียบร้อย แค่นี้เอง แล้วนี้ล่ะ อันนี้มันจะเป็นสำหรับ snare ที่ อันนี้มันเป็น snare มาตรฐานใช่ไหมครับ 14 นิ้ว สำหรับใครที่มี snare 13 นิ้วนะ มันก็จะเล็กกว่านี้ใช่ไหม เราก็เอาเนี้ยสอดไปข้างๆ อันนี้มัน 14 นิ้วมันไม่ต้องใช้อะครับ ผมแค่ทำเป็นตัวอย่างให้ดูเนาะ พอใส่ไปข้างนี้คือใส่ไปจนสุดนะ snare มันก็จะพอดีกับกระเป๋า มันก็จะไม่โยกไปโยกมาเวลาเคลื่อนที่นะครับ Smooth Drum Bag วันนี้ขอบคุณมากนะครับ